ย่างใส่
EP 2
EP 2ครับผม EP 2
ทำไมนี่
ชิมนะชิมนะ
เราก็มีนี่ เราก็มี
ชิมนะ
เดี๋ยว
ไม่เจ้าไง
อื้อหือกลมกลม
มาขนาด
เอารีวิวเนี่ยรีวิวเนี่ย
นี่ดูนะเมง
รีวิวอาหารนะ แซ่บป่ะ สูตรอิหยังเกาะกัน
Wow.
อ๋อคือบ่มีเห็น ผู้มากินนำ
อ๋อ ต้อง
แล้ว
ขอสอยหน่อย
เออเอาสุดยอดดังกบ
เดี๋ยว
อืม
บ่ทันได้ยำอยู่ ลืมแล้ว
แม่นละลายในปาก
ข้าวกันเลย
มันตามสูตรเด้
เอาใส่อันนี้มันแซ่บมันเนาะเดี๋ยวลอง
ใส่สูตรอิหยัง
สุด
น้ำแข็งนี่ค้างขึ้นมาเนี่ยน้ำแข็ง
ขึ้นไหน เพราะว่าไม่ตอบใจเลย
เอา <laughs> น้ำแข็งใส่เตาแก๊สกลายเป็นน้ำแข็งค้างขึ้นไหม
โอ้ เดี๋ยวมาได้ไหมมาได้ไหม อันนี้ทำไป เป็กเราก่อน ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
บ่ต้องขาเชียร์ก่อน
บอกอีกนี่คือมันนั่น เราหัว
แบบได้หักแตก
ใส่อันนี้มันแบบแซ่บเลย อันนี้เขาเรียกไหม
มีสูตรมีสูตร
หวานเจี๊ยบ
พบกับการย่างใส่หมู
ใส่อันนี้แซ่บว่ะ
แซ่บไม่ได้
เอาเมนูต่อไปเป็นอิหยัง บอกแฟนคลับนั่นนี่
รอติดตามตอนต่อไปครับ ยังไม่รู้กันตามงบครับ กินตามงบ
ตามงบรอ EP 3ครับ EP 3
ตามงบ
ใส่อันนี้แซ่บเป็นตะซื้อไปกินกับ
เอาปิดกล้องกันเลย
เอาปิดกล้องนี่เอง
ปิดกล้องกันเลย
ปิดกล้อง
กล้องครับ